อบเชย ต้นไม้ประจำจังหวัดระนอง จังหวัดระนอง ตั้งอยู่ในภาคใต้ตอนบน ติดกับทะเลอันดามัน ซึ่งมีเทือกเขาตะนาวศรี ทอดตัวเป็นแนวยาวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขา ต้นไม้น้อยใหญ่ค่อนข้างสมบูรณ์ ทั้งป่าบกและป่าชายเลน ต้นไม้ที่สำคัญของจังหวัดคือ อบเชย ซึ่งเป็นพันไม้พระราชทานประจำจังหวัดระนอง ต้นอบเชย พบในป่าดงดิบทั่วไป เป็นต้นไม้กลางแจ้งที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินแทบทุกชนิด โดยเฉพาะดินร่วน ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง อบเชยมีชื่ออื่นที่เรียกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เช่น กรุงเทพและอุตรดิตถ์เรียกอบเชย ระนองเรียก จวงดง บริแวง ตรัง เรียกขนุนมะแวง เชือกใหญ่ นครศรีธรรมราช เรียก ฝนแสนหา ปัตตานีเรียก แลงแวง ชลบุรีเรียก สมุนแวง ตราดเรียก มหาปราบ จันทบุรีเรียก มหาปราบตัวผู้ อบเชย เป็นต้นไม้ยืนต้น สูงได้ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มกลมรูปเจดีย์ต่ำ เปลือกต้นเรียบ สีเทาแก่ หรือเทาปนน้ำตาล ใบเป็นใบเดี่ยวรูปขอบขนาน เนื้อใบหนา แข็ง และกรอบ มีเส้นแขนงจากโคนใบสามเส้น อบเชยจะออกดอกระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม ดอกมีขนาดเล็ก สีเหลืองอ่อน หรือสีเขียวอ่อน ออกรวมกันเป็นช่อโตตามปลายกิ่ง มีผลขนาดเล็กรูปไข่กลับ ผลมีเมล็ดเดียว ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ประโยชน์ของอบเชย เนื้อไม้หยาบมีกลิ่นหอมคล้ายการบูร แข็งค่อนข้างเหนียว จึงนิยมนำมาใช้ในการแกะสลัก ทำหีบใส่ของที่ป้องกันแมลง เปลือกใช้ปรุงอาหาร และนำมาทำเป็นเครื่องเทศ และมีประโยชน์ทางยา คือ เปลือกมีรสหวาน ใช้เข้ายานัด แก้ปวดศีรษะ เข้ายาบำรุงกำลัง แก้จุกเสียดแน่นท้อง และนำมาเข้าสูตรยาปรุงต้มยาหม้อ กินแก้ไข้สัมประชวร รากและใบ นำมาต้มให้สตรีที่คลอดบุตรใหม่ ดื่มรักษาไข้ได้ด้วย